คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ F8 Win นะเกม John Hunter and Book of Tut หรือเปล่า ครั้งที่แล้วเล่น เขาขอ John Hunter มาผมเล่นอีกภาคหนึ่งให้เขาบอกไม่ใช่ครับเป็นภาคนี้ มา งบ 23K ซื้อได้ ก็ใส่ไป 3,000 ก่อนแล้วกันมาดูก่อนว่ามันอะไรยังไงสิ มันจะเป็นสไตล์ Book of Egypt อะไรพวกนี้ป่าวะ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะมีสุ่มสัญลักษณ์ใช่ไหม ใช่โอเคงั้นก็ตามนั้น เฮ้ยด้วง ตัวแพงอยู่นะ ถ้าด้วงนี้น่าจะใช้แค่2ตัวก็น่าจะได้นะครับ3ตัวว่ะ มันก็จะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บใช่ไหม เออโอเค เท่าไหร่900โอเคไปต่อครับ กลิบ2ตัวท้วน150 5ตัวไปดิ2จึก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  เอ้ยเฮ้ยฟรีในฟรี เอามาดิ เอามาดิวะไม่มา2ตัวอีกแล้ว ออก3ตัวครั้งเดียวอ่ะ รอบสุดท้ายปะ อีก2รอบครับ โดน โดนแล้วล่ะ คุ้นๆเหมือนเคยเล่นเหมือนกันนะเกมนี้ ไป เฮ้ยตัว K เต็มแผง ตัว K 5ตัวเหมือนแท็กไปก่อนนะครับ787 scatter เป็น Y ด้วยไง เอาสักตัว A ก็ได้มา เอาเฮือตัว J มาตัวอักษรน่าจะออกง่าย หรือเปล่า ตัวอักษรต้องใช้3ตัวขึ้นนะ อย่างเหงา เรียบร้อย เฮือ4ตัว 1,100ครับ1125แต่เราซื้อ 4,500 4 ตัวอีกแล้ว ไม่เต็มจอไปเลยวะ สู้ๆสู้ๆเหลือกี่รอบ2 รอบ3 225วะ เฮ้ย มาดิ โอ้โห เป็นตัวเจ ไปค่อยๆไปครับ ยังไม่มีกำไรนะสักไม้ อันนี้ไม้ที่3โอ้โห หนักเลยมึง เจว่าหนักแล้วเจอ10เข้าไป3ตัวท้วน ไหวปะเนี่ย4ตัวได้เท่าไหร่ จ่ายเท่ากันเลยจ่ายเท่าตัวเจเลยครับ4ตัว 1,125 5ตัวไป3จ่ายเท่ากันจะเลข10ตัวเจ สงสัยโดนอีกแล้วมึงเนี่ย โอ้ จึง ยับทุกรอบ ขึ้นไป 6,000 ไม่ไหวบอกไหว จังหวะนี้ ได้อะไร โอ้โหตัว A โอเค มาครับ จึก จึก อย่า 4ตัว น่าจะแพงอยู่มั้ง 2,400 เมกาครับ5ตัวสักทีดิวะโอ้โห ฟาโลอ่ะ 300สองรอบ อะเฮือ อะเฮือ โดนไม่พักเลยใช่ปะเนี่ย <laughs> มันใช่ปะเนี่ย อะเฮือ อะเฮือเอ้ยสี่เล่มว่ะ สี่เล่มได้อะไรปะ เอาแตกไปก่อนจังหวะนี้ 1,650แมว แมวอีกแล้ว เกมแมวนี่อย่างชอบ แมว2ตัว300เนี่ยครับ มาเยอะๆหน่อยดิ เหงา เหงา เออ3ตัว 1,800จะมีไม้ไหนที่กำไรไหมเนี่ย ถามจริง เออ3ตัว เฮ้ยไม้นี่กำไรไม้แรก แมวนำโชค สองรอบสุดท้าย5ตัวเหมือนสักทีดิวะ จึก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  เค็มจัง เค็มจังแก เฮ้ยเคแตกอีกแล้ว 1,170เอาฟาโลมาดิเอาจอนมาก็ได้ อยากลองของแพงบ้างอะครับแมวอีกแล้ววะ3ตัว 1,800เอาลั่นลั่นลั่น โอ้2อีกแล้ว เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ใช่ปะวะ โอ้โหกำไรทีละ200-300แดกกูนี่สนุก มา ไม้นี้ไม่แตกไม้หน้าก็เทเลยครับ บันเทิง ไม่มี10สักตัว โอ้ ถามจริง โคตรกาก ไม่5ตัวไปเลยล่ะครับ ก็แค่1,500รอบสุดท้าย แน่ มึงจะเว้นไว้ทำไมวะอย่างละแถว มา วัดกันไปให้มันรู้เรื่อง แดกกูทุกไม้เลย มีกำไรอยู่ไม้เดียว 12,000ไม่พอโอ้โหขาดแค่100เดียว กดดิ เสียงเหมือนเกมสล็อตตู้เลยอะ โอ้โหไม่เข้าเลยเลย ไม่ได้สักบาทไป สาธุ9 9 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 9โอ้โห แน่นๆไปนะเจนะ ไม่เอาเต็มมา อะไรครับเนี่ย ยับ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  เอ้ยขอเหอะสักครั้งวะมันเลยไปแล้ว เป็นตัวเจ525ครับ เหงาจัง โอ้ ไม่รอดสักไม้เกมบ้าอะไรวะ 4,500ซื้อได้ไหมเนี่ยพอปะเนี่ยไม่พอ โอ้โหไป 3,000 เลยเหรอทีนี้ โอ้ เอามาคิวก็คิว สงสัยไม่รอดครับ750เฮ้ยต้องกดหยุดเปล่าวะ ค่อยออกดี เรียบร้อย โดนทุกตาได้กำไรตาเดียวที่เป็นแบบอย่าเรียกกำไรเลยเรียกเศษดีกว่า เงินทอนดีกว่า ลองกดหยุดดูนะ โอ้แมว ลักกี้เนโกะมา กดไป กดไป กดไปไม่มีสักตัวครับแมว ออกแถว1กับแถว5ตลอดเลยเป็นไรเนี่ย ไม่รอด ได้5ได้10ตา ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ <coughs> นึกว่าจะมีโกงความตาย ไม่รอดครับ โอเคแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย